สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่าในบันทึกผี ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ทรงผีหรือทรงเจ้า อี พี สอง จันได้บวชชีพราหมณ์มาถึงวันที่สิบแล้ว เหลืออีกแค่สี่วันก็จะถึงกำหนดเวลา ลาสึกขาออกไปจากการนุ่งขาวห่มขาว แต่ในวันที่สิบจากสิบสี่วันนี้ เป็นวันที่จันพบเจอกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ในขณะที่จันได้สวดมนต์ไหว้พระในช่วงเย็น อยู่ๆทุกอย่างก็นิ่งเงียบและแปลกไป เหมือนเข้าไปอยู่ในภวังค์แห่งเวทมนต์และคาถา แต่จันได้มีสติและรับรู้ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ปกติ คงเป็นเพราะอานิสงส์ของการบวช ถือศีลและภาวนา จึงทำให้จันใจเย็นขึ้นและมีสติ ทันใดนั้นมีผู้หญิงแต่งตัวคล้ายคนโบราณ ใส่ผ้าคาดอกนุ่งโจงกระเบน เสื้อผ้าเก่าหลุดลุ่ยและเปื้อนไปด้วยเลือด เดินเข้ามาหาและที่คอเป็นแผลเวอะ ด้วยรอยมีดฟันโดยทำเป็นหัวห้อย ลงตรงบ่าไหล่ ด้วยเพราะรอยมีดฟันที่คอเข้าลึก ทำให้เนื้อที่คอจะขาดก็ไม่ขาด ห้อยติดอยู่กับบ่าไหล่ เดินโซซัดโซเซเข้ามานั่งคุกเข่า จันกลัวสุดขีด แต่ก็ท่องพุทโธในใจ เพราะกลัวจนไม่กล้าขยับ แต่ก็ทำใจดีสู้เสือ ถามบอกไปว่าเธอเป็นใคร เธอต้องการอะไร แต่ไม่ได้คำตอบใดๆกลับมา แถมยังนิ่งเฉย จันมองผู้หญิงโบราณคนนี้ มองแล้วจากความที่กลัว กลับรู้สึกสงสารจับใจโดยบอกไม่ถูก จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานพูดในใจ สาธุขอบารมีที่ลูกได้สร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ขอได้โปรดมาเป็นปัจจัยแห่งบุญ ลูกขอให้ทานบุญนี้จงถึงแด่จิตวิญญาณผู้หญิงคนนี้ ให้ได้เป็นสุข หลุดพ้นจากทุกข์ด้วยเทอญ สาธุ ทันใดนั้นก็มีแสงสีทองพุ่งไปที่ ผีผู้หญิงคอขาดใส่ชุดโบราณคนนั้น เธอได้รับแสงแห่งบุญแล้ว ดวงจิตวิญญาณผู้หญิงโบราณคอขาดคนนี้ ผีผู้หญิงโบราณก็ก้มลงกราบ ก่อนที่จะหายตัวไป ส่วนเพนในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับจันในช่วงที่ถือบวชถึงวันที่สิบ เพนได้เห็นเป็นผีผู้ชายร่างกำยำใหญ่ เป็นควันสีดำไม่มีตัวตน แต่ที่รู้ว่าเป็นผู้ชาย เพราะควันประกอบเป็นรูปร่างคล้ายผู้ชาย ลอยไปมาทำท่าหลอกหลอนเพื่อให้เพนกลัวจนสติแตก แต่ด้วยบารมีแห่งศีลและทานภาวนาที่ได้บวชมาจนถึงวันที่สิบ ก็ทำให้เพนตั้งสติได้ และระลึกแผ่เมตตาให้แก่ผีตนนี้ด้วยพร้อมท่องพุทโธ พุทโธ และพุทโธ จนผีตนนี้ยอมแพ้และร้องโหยหวนแล้วจากไป จากวันนั้นจนถึงสิบสี่วันของการบวช ของทั้งจันและเพนทุกอย่างเป็นปกติ จันกับเพนก็ได้ไปลาสิกขากับพระอาจารย์ทองมี พร้อมทั้งได้เล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะถือศีลบวชพราหมณ์ให้ฟัง เรื่องก็เป็นเช่นนี้แหละเจ้าค่ะ ผีสองตนนี้อาภัพและน่าสงสารมาก มีวิบากกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ เป็นเวลาแสนนาน ตายแล้วก็ไม่ได้ไปเกิด ถูกจองจำด้วยวิบากกรรม แล้วซ้ำ มนุษย์ ที่เรียนอวิชชา ก็ได้ไปปลุกจับดวงวิญญาณมา หาประโยชน์หากินกับผี คนนี่นะทำได้ทุกอย่างจริงๆ มีทั้งคนขายคนและคนขายผี สิ่งที่รู้ได้โดยไม่ต้องบอกและเชื่อสนิทใจคือ การรู้ได้ด้วยตนเอง เช่นนี้แหละ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งสติใช้ชีวิต อยู่ในความไม่ประมาทและมีสติในการใช้ชีวิต เพราะความประมาทคือหนทางแห่งความหายนะและความตาย พระอาจารย์ทองมีได้กล่าว บทธรรมเตือนสติ สาธุเจ้าค่ะ